นางร้ายไทยแลนด์แห่งแดนโคราชขวัญใจลูกอ่างทอง
สวัสดีค่ะ มา
รับบทบาทเป็นยี่หวา
สะ ฮิฮิ ชิ หาดาวร้ายไทยแลนด์แดนโคราชออกมา ประกาศจุก
โอ้โห
จ้ะ
หุ่น slender แล้วครับนี่
เอ อมา มันอยู่คนเดียวแหละ เอ้า ดาวร้ายไทยแลนด์แดนโคราชออกมาประกาศจุกรูกราบทุกทุกด้านท่านผู้ดูจะไล่ให้รู้กันโชลา บทบาทบทปูดูได้ทุกบทแต่เขากำหนดหาแนวแน่ ให้หนูน่ะเล่นอะเป็นตอแหลถ้าทำละพ่อละทำละแม่ละชอบมาถ้าเล่นแบบน่ารักนางร้ายถ้าเล่นแบบน่ารักนางร้ายถ้าแม่อย่าเกลียดควันใจนะจ๊ะนะจ๊ะ เอ้า สวัสดีค่ะ เซอร์ เฮ้ เซอร์ อู้ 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 เน้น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  ขอบคุณ
ขอบคุณครับสำหรับมีรางวัลน้ำใจให้กับน้อง ขวัญใจของเราครับนางร้ายวัยรุ่นหุ่นเอ็กเซอร์ไซส์นี่ ขอบคุณด้านซ้ายครับมีรางวัลน้ำใจ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ อาความในโดยไม่ต้องตอบ อาว่ารักว่าชอบ
ทำไมตอบโต้เขาก็ไม่หยุดครับเนี่ย
ฉันจะทำยังไง ทำยังไงกันดีให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีเนอะจะได้เธอร่วมชายคาบ้านพอเล่นออกตามรางวัล
เออ
ร้องตามรางวัลค่ะ สวิงยี่งี้นะว่ายี่หวาค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าต้องการสิ่งใดเสด็จพ่อเสด็จแม่ทรงหาให้ทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่ต้องการมากที่สุดนั่นก็คือการแต่งงานมั่นหมายกับเจ้าพี่วัสวินไว้ตั้งนานแล้ววันนี้ที่ไม่แต่งงานอีกไม่รู้จะแต่งเมื่อไหร่ วันนี้เป็นไงเป็นกันจะไปกราบทูลถามเสด็จพ่อเสด็จแม่เรื่องนี้ก่อนจะดีกว่าไป ฮิฮิฮิ ซ่า ออกฉากประเดิมขวัญใจเริ่มแสดงช่วงนี้ตำแหน่งมาแรงนางลายเชิญชมลีลาเออสิว่าลวดลายกองให้ถึงใจจริงๆแม่จ๋า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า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 อ้าว หน้าอกเด้งตึงและสวยซึ่งเซ็กซี่พระเอกคืนนี้เสร็จนู่นแน่ละนะอายกได้ยัวยัวตัวมอนยาพระเอกที่มาจะจับทำสามี ฮิฮิ ฮิฮิ ฮิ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 อ้าว แบบเมียจะไล่ตบนางเอกมาท่าทางเก๊กนางเอกคืนนี้รักตามสไตล์เดียวจะไล่ตบตีโหดไปน้องพี่ก็ต้องขออภัย
เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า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 เออ ทีมงานหนุ่มสาวเรามามอบความสุขลิเกสนุกอย่าลุกไปไหนชมความบันเทิงเริงลื่นลือไทยจัดงานครั้งใหม่โปรดได้หามา ฮ่าฮ่าฮ่า ฮิฮิฮิ โฮโฮเฮ้เฮ้เฮ้ไปเจอกันฉากหน้าจ้ะ